เราจะมารีวิวสกุชี่ใหม่กันนะคะ ขอมาในคลิปไม่เห็นหน้านะ ก็เพิ่งได้มาเสร็จในวันที่ 13 นี้เลยค่ะ 13 กรกฎาคมนะ มาดูกันเลย ตอนอัดคลิปเราจะบอกวันที่นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องลืมอะไรอย่างนี้ ชิ้นแรกนะคะที่ได้มาใหม่นะคะ ก็จะเป็น Hello Kitty เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอโทษทีนะคะหยิบผิดอยู่ไหน หาแป๊บนึง เอาชิ้นที่ได้มานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวก็เป็นมีเรโดค่ะ สโลนะคะ จะเป็นแบบหน้าดีนะ ขออนุญาตบีบสโลมากเลยค่ะ เนี่ยยุบเลยอะ ชัดเจน ยุบเลยอะตรงเนี้ย เอาใหม่นะคะ เนี่ยกว่าจะขึ้น ชิ้นต่อมานะคะ เป็นไอศครีมนะคะ อันนี้ได้มาจาก FC เนาะ ได้มาเมื่อวานนะคะ แต่ว่าขอโทษที ไม่ได้รีวิว มีตำหนินะ มีตำหนิ ได้มาจาก FC ค่ะ ตอนพัสดุเงินนะ ก็ไม่ใช่ FC หรอกค่ะ ไม่เชิงนะ ต่อมาก็จะเป็น ปันนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ฮอทดอกนะคะ สาย Star Fighting นะคะ ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขออภัยนะ ต่อมาจะเป็นเค้กสามเหลี่ยมค่ะ แม่เหล็ก ต่อมาก็จะเป็นโดนัทแมงกะนะคะ ต่อมาเป็นโดนัทเบรโดค่ะ อันที่ไม่ได้รีวิวนะ เพราะว่าอัน นี่นะจะมีลายเส้นเขียน อยู่ ตรงนี้นะคะ แต่มันมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ากล้องมันมืดเกิน ถามว่าเกี่ยวไหมเกี่ยวนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเค้กสีเขียวค่ะ ต่อมาเป็นโดนัท ไอคลิปพาไปซื้อสกุชี่คลิปแรก dislike อะก็โห เยอะพอสมควรนะคะ ปอนปอนนะคะ เป็นแพนเค้ก เป็นร้านเพชรสีนะคะ เพชรสี ไปเพชรสีนั่นแหละ ก็ไปกันได้นะคะ ร้านนั้นเขามีสกุชี่ใหม่มาด้วยนะ เราผ่านบ้านยายเราอยู่ที่นั่นค่ะ บ้านของยายเรา แล้วเราก็เรียกว่าบ้านยายอยู่แล้วนะคะ เอ้ย โอเคค่ะ มีเท่านี้นะ บ๊ายบาย